หนุ่มทำหมันแล้ว แต่เมียตั้งท้องอีกเถียงกันจนบ้านแตก เดือดจัดท้าวางเดิมพัน10 ล้าน ล่าสุดผล DNA ออกแล้ว ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวน่าเหลือเชื่อจากเว็บไซต์ CT1 ค่ะ ที่ได้แชร์เคสที่น่าสนใจ โดยดร.หลู่จินเหิง แพทย์ชาวไต้หวันนะคะ เขาได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ค่ะ เขาบอกเล่ากรณีของคู่สามีภรรยาวัยกลางคน ซึ่งก็มีลูกอยู่แล้ว2คนในวัยประถมนะคะ และปัจจุบันสามีก็ได้ทำหมันเรียบร้อยแล้วค่ะ แม้จะตรวจพบอสุจิตกค้างเพียงเล็กน้อย แต่แพทย์ก็แจ้งนะคะว่าโอกาสตั้งครรภ์มีน้อยมากๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เพียงแค่1ปีหลังจากที่เขาทำหมัน ภรรยาเขาก็ตั้งท้องลูกอีกครั้งนะคะ เนื่องจากฝ่ายชายทำหมันแล้วค่ะ เขาจึงเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่ภรรยาจะตั้งท้องอีก ซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวขึ้นนะคะ สามีภรรยาหมางเมินกันค่ะ ภรรยาเธอยืนยันนะคะว่าเธอไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์นอกกฎหมายกับชายคนอื่นเลย ส่วนสามีก็ไม่เต็มใจที่จะรับเด็กในท้องค่ะ ทั้งสองคนจึงตกลงกันว่าหลังเด็กเกิดมาจะตรวจ DNA เพื่อทดสอบความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่พ่อของเด็ก ภรรยาจะต้องยินยอมเซ็นใบหย่าออกจากบ้านและเลี้ยงลูกเอง แต่ถ้าเด็กเป็นลูกของเขาจริงๆ เขาจะโอนบ้านให้เป็นชื่อของภรรยา และจะต้องจ่ายเงินให้อีกฝ่าย 10 ล้านค่ะด้วยความรู้สึกเขินอายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ฝ่ายสามีจึงมาขอคำปรึกษาจากดร.หลู่ค่ะ ซึ่งดร.หลู่ก็อธิบายว่าการผ่าตัดทำหมันแบบดั้งเดิม มีโอกาสน้อยมากที่สเปิร์มจะหาทางออกไปสู่ร่างกายของคู่นอน จากการตรวจสอบเคสในอดีตพบว่ามีโอกาสเพียงแค่ 0.04% และกรณีนี้ก็มีสถานการณ์ที่มีปริมาณเล็กน้อยของอสุจิยังคงอยู่คุณหมออธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าบางคนจะยังคงตรวจพบสเปิร์มบางส่วนในน้ำอสุจิของพวกเขาในช่วงเวลาครึ่งปีหรือ1ปีหลังจากการทำหมันค่ะ ตามมาตรฐานโอกาสของการตั้งครรภ์ในกรณีนี้มันต่ำมากเลย และการทำหมันถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่ในทางทฤษฎีตราบใดที่ยังมีอสุจิที่มีชีวิตก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการตั้งครรภ์และการทำหมันแบบเก่าก็มีโอกาสมากถึง 17% ที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากทางฝ่ายสามีได้รับคำอธิบายจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ท้ายที่สุดเขาก็สบายใจขึ้นค่ะ เขาสามารถเชื่อมั่นในตัวภรรยาของเขาได้อีกครั้ง และหลังจากที่เด็กคลอดออกมา ผลการตรวจเลือดก็ยืนยันแน่ชัดนะคะ ว่าเด็กเป็นลูกของเขาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ